เราต้องอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้สิก็เลยจึงตัดสินใจมาทำงานกรุงเทพตั้งแต่เรียนจบปวชตอนนั้นก็อายุ สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะก็มาทำงานที่กรุงเทพฉันต้องทำงานในออฟฟิศอะไรเงี้ยทีนี้ก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพก็มาอยู่ที่ตลาดพลูทีนี้อยู่ตลาดพลูปุ๊บแถวนี้มีอะไรเราไม่รู้จักอะไรเลยเราเป็นแบบเป็นบ้านนอกเข้ากรุงจริงๆคือเราไม่รู้จักอะไรเลยนั่งรถหนึ่งป้ายรถเมล์จะไปไหนก็แล้วแต่เมารถละต้องลงกลางทางลงป้ายรถเมล์ที่สองเนี่ยคือมัน ทุกอย่างมันเบียดเสียดยัดเยียดอะไรไปหมดอะไรเงี้ยอ้าวฝุ่นควันนู่นนี่นะโอไม่ได้เนี่ยถ้าฉันอยู่ที่เนี่ยฉันจะต้องเครียดฉันจะต้องแก่โดนควันโดนอะไรแก่แน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็กลับไปสู่ลูปความคิดเหมือนเดิมว่ามันจะต้องมีสักตัวนึงสิที่หนึ่งทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยไม่แก่ ก่อนวัยหรือชะลอความเหี่ยวหย่อนคล้อยอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นคนแก่ก้าวขึ้นรถเมล์บ้างเห็นคนแก่ก้าวขึ้นบันไดมีลูกหลานคอยจูงโอดโอดโอยโอยนั่งศาลงศาลาวัดอะไรก็มีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันถึงลำบากอย่างเลยมันมีตัวไหนที่สามารถที่จะช่วยได้ไหมเนี่ย ฉันคงสานฝันไม่ได้แล้วเพราะเรียนสายอาชีพมาแล้วเพราะจบปวชคืออยากเป็นเภสัชกรตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเภสัชกรเนี่ยคือคนที่คิดค้นยาหรือเปล่าหรือนู่นนี่นั่นหรือเปล่าสรุปไม่ใช่อ่าสรุปคนที่คิดค้นยาก็คือนักวิทยาศาสตร์คุณหมอแพทย์หรืออะไรต่างๆนานาด็อกตรงด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าปรากฏว่าพอระยะเวลาผ่านไปปุ๊บ เราก็เริ่มมาละคุณคุณคิดดูนะจากการที่เราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาอะไรมาก่อนเนี่ยแล้วคุณคุณคุณลองคิดดูนะว่าก็เริ่มมาสนใจว่า มันมีตัวไหนตอนนั้นจะเรียกว่าสารเคมีทุกคนตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราไม่ได้เด็ดผักจากต้นเนี่ยที่เราเรียกว่าสารเคมี เสร็จปุ๊บ ก็ได้มาเจอกับเพื่อนเนาะได้มาเจอเพื่อนระยะเวลาผ่านไปทำงานอยู่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งชื่อดังเลยแล้วก็เป็นอ่า เป็นผู้จัดการแผนกแล้วตอนนั้นโหมีความโก้หรูหรามีความโก้มากเดินไปไหนก็สวัสดีครับพี่โรจน์สวัสดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้มีความรู้สึกแบบภาคภูมิใจตัวเองแต่คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรกับเราเลยมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าเราต้องการอันนี้เหรอ ทำงานมายี่สิบปีได้เงินเดือน สามหมื่น บาทถามจริงไปเล่าให้ใครฟังหรือว่าไปแลกเปลี่ยนเวลาแล้วเราไปเจอเพื่อนฝูงแล้วเราก็ไปแลกเปลี่ยนกันว่าเออเราเนี่ย ไปเจอ อ่าบางคนก็ทำงานแบบดีได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้อะไร ซึ่งทำงานเพิ่งแบบสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเขาได้เงินเดือนระดับแบบว่า เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนหนึ่ง สองแสน สามแสนอะไรเงี้ยแต่เราเอ๊ะหมุนกลับมาดูตัวเองว่า ทำงานมายี่สิบปีเงินเดือน สามหมื่น แล้วถามว่า เราต้องการอะไรในชีวิตไหมตอนนั้นอ่ะตอนนั้นบอกได้เลยว่าเราต้องการเงินมากตอนนั้นนะคือเราต้องการเงินเราขาดแคลนมากเราขาดแคลนเงินมาก เราก็เลย อันนี้มันทำยังไง อาหารเสริมตัวเนี้ยทำยังไง และเราจะต้องไปยังไงต่อล่ะหลังจากนี้เราต้องทำยังไงติดต่อใครอะไรยังไงจากนั้นก็เกิดการศึกษา